สวัสดีครับ ศูนย์คลินิกเคลือบแก้วเซรามิกเต็มระบบนะครับ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ จาก เรามีอีกที่หนึ่งสาขาของเรานะครับ ที่ปิ่นเกล้านะครับ วันนี้ก็เป็นที่หนึ่งของศูนย์คลินิกาเป็นนวลจันทร์ยี่สิบสองนะครับเพิ่งเปิดใหม่นะครับ ร้านใหม่ สาขาของเรานะครับ อีกหนึ่งสาขานะครับผม ก็ดูรอบๆนะครับ วันนี้ก็มีงานเคลือบแก้วเซรามิกนะครับผม เป็นโตโยต้านะครับผม Fortuner Modelista นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวใหม่ของประเทศไทยนะครับผม เราเข้ามาดูด้านในกันอีกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังมีการเตรียมพื้นผิวอยู่นะครับ ก่อนการที่เราจะเคลือบแก้วเซรามิกนะครับผม กับบรรยากาศของห้องก็ ศูนย์คลินิกาของเราที่นี่มี ด้วยกัน ห้องเต็มระบบสองห้องนะครับผม ห้องโน้นกับห้องนี้นะครับผม การตกแต่งภายในห้องก็ เหมือนกันเลยนะครับผม ระบบไฟ ระบบไฟครบเลยครับ เต็มระบบเลยนะครับ อันนี้ก็นะครับเป็นสีดำสวยงามมากๆเลยครับ พื้นผิวนะครับ เป็นผิวส้มนะครับ เป็นผิวที่ยังไม่มีมิตินะครับ แต่ฝั่งนี้ก็เตรียมพื้นผิวเรียบร้อยแล้วนะครับผม จะเห็นว่าแตกต่างกันนะครับผม แต่นี้จะขุ่นๆหน่อยเป็นฝ้าหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำยานะครับ จุดๆนี้ครับ น้ำยาหล่นใส่นี่เราจะมีการเก็บอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นการคลีนเนอร์นะครับ ก็นี่กำลังอยู่ขั้นตอนในการเตรียมพื้นผิวปรับสภาพพื้นผิวให้มีมิตินะครับ ให้มีความเงางามก่อนเราเคลือบแก้วเซรามิกนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวดูรอบๆกันอีกที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศรอบทางศูนย์ของเราว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตามผมมานะครับ ห้องนี้ก็ ดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราไปอีก ห้องถัดไปนะครับว่าทำอะไรกันบ้างกับ Honda Civic นะครับผม เชิญครับ อันนี้ก็ยังตกแต่งรอบร้านยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ทางศูนย์ของเราก็จะมีทางออฟฟิศ เดี๋ยวเราไปดูออฟฟิศก่อนเข้าออฟฟิศอีกทีหนึ่ง มาดูห้องเต็มระบบอีกห้องหนึ่งนะครับผม เข้ามาก็จะเจอนะครับ อันนี้ก็คุณพี่โตโต้นะครับธนาเดชนะครับ เดอะโกลเด้นซองนะครับ จากช่องวันนะครับ คุณพี่ก็นำรถมาเคลือบเซรามิกครับ ทางศูนย์คลินิกเราก็คันที่สามแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมเรามาดู ระบบต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็น Honda Civic นะครับผมเคลือบแก้ว Civic กำลัง หลังจากเสร็จคันนั้นก็เราจะมาคันถัดไปก็จะมาทำคันนี้ต่อเลยนะครับผม อันนี้จะเป็น อินพาเลตนะครับ หลังจากที่กระบวนการที่เราเคลือบเซรามิกเรียบร้อยก็จะเป็นการอบนะครับทำให้แก้วเซ็ตตัวนะครับ นี่ก็กำลังทำงานอยู่นะครับ ติดนวลจันทร์ยี่สิบสองนะครับปากทางยี่สิบสองนะครับ ตรงฝั่งโน้นจะเป็นปตทนะครับผมฝั่งตรงข้ามของเรานี่ใกล้ๆก็เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับผม อันนี้ธนาคารต่างๆก็เยอะแยะมากมายครับตอนนี้ค่อนข้างจะผู้คนเยอะมากมายนะครับ ลูกค้าท่านไหนมาตรงนี้ก็สะดวกครับผมของกินต่างๆค่อนข้างจะสะดวกสบายมากๆครับ โอเคครับเรามาคุยเรื่องรถกันดีกว่านะครับผม นี่แหละครับผม มีที่นั่งรอให้ลูกค้านะครับผมที่ศูนย์คลินิกของเรานะครับ กว้างขวางครับผมมากันเยอะๆได้สะดวกสบายนะครับ โอเคครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวไปดูรอบๆครับ ศูนย์มันใหญ่ครับผมนะครับเลยกับห้อง ก็เดินกันอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับอันนี้เป็น ที เอส อาร์ นะครับที่เรารีวิวกันนะครับเกือบมาห้าปีแล้วนะครับ เคลือบเซรามิกนะครับยังเงางามรถไม่ค่อยได้ล้างเลยครับผม รถ อ่า ซี อี โอ ของช่างเองนะครับผมก็ขับ ทำงานอย่างเดียวนะครับแล้วก็เป็นรถต้นแบบในการเคลือบแก้วเซรามิกให้เพื่อนๆได้เห็นว่ารถเก่าก็ทำได้ครับอันนี้ฮะใหม่ครับสวยงามแล้วสีก็แข็งด้วยนะครับมีมิติของเซรามิกนะครับ ของต่างๆก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะจัดแต่งให้สวยงามครับเพราะว่าเราก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับผม เพราะว่าเราเพิ่งเปิดร้านวันไม่นานนี้เองครับ พระก็มาเจิมให้สวยงามครับจากหลวงพ่อวัดบางยี่ขันกันเลยนะครับผมโอ้ วันนั้นสนุกมากมายเลยนะครับ โอเคครับเชิญมาดูที่ออฟฟิศที่ต้องบอกก่อนอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆหรือลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกแต่ว่าอยากมาทำงานที่ออฟฟิศของเราเนี่ยมาได้นะครับมากันเยอะๆก็ได้นะครับรองรับได้หลายๆท่านเลยนะครับเชิญครับ นี่ก็เป็นที่ทำงานนะครับผม นี่ก็ลูกค้าเข้ามานะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกค้าก็มาก็นั่งเล่นทำงานได้สะดวกสบายนะครับ
ครับ
เปิดแอร์เย็นฉ่ำสบายนะครับอันนี้ก็ ตู้เก็บน้ำยา เคลือบเซรามิกนะครับแบรนด์ของนาโนนิกนะครับของเราก็จะมีทั้ง เก้า เอช และก็ สิบ เอช นะครับ ข้างนอกก็มีอีกตู้หนึ่งนะครับผม นี่ครับ วันที่เปิดร้านนะครับ หลายๆท่านมาร่วมยินดีนะครับเรายังจะ สร้างไว้ตรงนี้นะครับหิ้งพระไว้ตรงนี้เลย นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับวันนี้เปิดร้านนะครับผมนี่นะครับลูกค้ามาจากตรงไหนครับพี่
อ๋อมาจากประชาชื่นครับ
ครับผม
ครับ
เอ่อ
ก็กำลังนั่งดูรีวิวของทางพี่กบแล้วก็เอ่อพี่อู๋เนาะครับร้านนี้ก็ ผมว่าผมค่อนข้าง happy กับความความเอ่อเขาเรียกความเป็นกันเองนะครับ แล้วก็ความให้ข้อมูลในมุมของการทำเซรามิกต่างๆนะครับ ทั้ง เก้า เอส สิบ เอส อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเอ่อผมมองว่าการทำเซรามิกบางบางอย่างเนี่ยมันคงต้องพึ่งคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็ความถนัดในแต่ละแบบที่ไม่เหมือนกันเนาะพี่อู๋ก็เป็นคนหนึ่งแล้วก็พี่อู๋ก็เป็นคนที่ที่ให้ข้อมูลในมุมของของการทำเซรามิกได้ดี แล้วก็เป็นกันเองมากๆนะครับ ผมถามอะไรเขาตอบในคำถามที่ผมอยากจะทราบ แล้วก็อยากจะรู้ได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะเอ่อสนใจมาทำเคลือบเซรามิกเนี่ยมาติดต่อพี่กบได้ ติดต่อทางเพจทาง YouTube หรือว่าโทรติดต่อมาที่เบอร์ที่แกให้ทิ้งไว้ที่คลิปด้านล่างได้เลยครับ ก็สามารถโทรหาแกได้เลยนะครับ ซึ่งพี่อู๋ก็จะเป็นช่างที่ผมค่อนข้างค่อนข้างให้ความอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะความมั่นใจ เพราะว่าตั้งแต่ที่ทำมาเนี่ยเขาให้ข้อมูลดีมากเลย แล้วรถผมเป็นป้ายแดงด้วย แล้วความรักรถก็อย่างอย่างอย่างที่บอกครับ เราซื้อรถมาราคาก็ค่อนข้างสูงเนาะถ้าเกิดมาเลือกร้านที่ไม่มีคุณภาพ แล้วก็ไม่ให้ข้อมูลเราอย่างเงี้ยเราก็ค่อนข้างไม่ happy แต่ว่าเข้าที่ผมมาวันนี้ผม happy มาก แล้วก็มีห้องทำงานที่เอ่อค่อนข้างดีมากๆ มีแอร์เย็นฉ่ำเลย แล้วก็เห็นพี่กบบอกว่าจะติดเรื่องของอุปกรณ์ ไอ โอ ที เข้าไปด้วยเนาะเรื่องของเอ่อ Smart ไอ โอ ที เปิดปิดผ่านมือถือพวกนี้ครับ ก็ถ้าอยากได้ความ smart ความคุ้มค่าแล้วก็ความเอ่อสวยงามอย่างเงี้ยมาติดต่อที่ทางคลินิกคาได้เลยเนาะ
คิริคา คิริคาออโต้เซอร์วิสครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับผม
ได้เลยครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พูดเยอะ
ก็อย่างที่ทราบกันนะครับผมการเคลือบแก้วเซรามิกเราต้องเน้นการใส่ใจนะครับเป็นหลักนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันด้านนอกอีกทีนึงครับผม การใส่ใจนะครับผม คือการทำเคลือบแก้วเซรามิกไม่ว่าคุณจะทำที่ไหนก็ได้ก็จริงอยู่นะครับผม ร้านทุกวันเนี่ยมันก็มีเยอะมากมายครับตั้งแต่ราคาหลักพัน หลักหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับแต่เราจะหาร้านไหนที่มันดีๆแล้วก็ทำเคลือบแก้วเซรามิกให้คุ้มค่ากับรถของเรานะครับโอเคนะครับผม อย่างที่เห็นกันครับ ห้องอาศูนย์ของเราก็ กว้างขวางแล้วก็ เป็นกันเองนะครับผม ขอบคุณในการติดตามชมคลิปทางศูนย์คิริขาของเราทุกๆคลิปนะครับผมขอให้ท่านโชคดีนะครับผมคิดถึงเคลือบแก้วก็อย่าลืมคิดถึงคิริคานะครับผมไว้ก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
<laughs>